ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่ 9 มกรา นะครับ นรกขุมใหญ่รออยู่นะผมศัตรูหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเองต้องไปนรก นะคนคิดร้ายท่านนั่นเองนะผมคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งไม้เท้า การปักการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการส่งมอบเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆใครคิดร้ายเข้ามา ก็สมควรไปนรกขุมใหญ่นะผมอุตตมหานรกนรกขุมนรกไม่ต้องไปแล้วเปิดธรณีสูบลงไปเลย ครับพวกบาปหนา กลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้นะตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิด ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่าง Magician The Magician สายยานทวยเทพ นำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้า จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เอาผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะแพ้พ่ายเอาผมไปสู่นรกขุมใหญ่ เอาผมท่านจะเป็นที่รักของผู้คนเยอะแยะมากมายไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัส เอาติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตานี้มีมนต์เสน่ห์มากจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องเจอหมดนะดวงชะตานี้การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดการพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญมากในดวงชะตาเราแวดระวังการทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นถ้าใครบางคนไม่ดีเราก็จบกันตัดขาดใครอยากจะไปนรก นะท่านอยากไปนรกกับเขาไหมล่ะ นะบาปกรรมบาปหนาแบบนี้ไม่อยู่ใกล้เราจะไม่อยู่ใกล้กับคนที่บาป นะผมเพราะฉะนั้นท่านจงสร้างคุณงามความดีหลบหลีกกับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับจะเกิดความคล่องตัวนะครับเกิดความประสมเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นนะครับคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบเดอะซันบังเกิดปักธงรอ เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ระบบโชคชะตาบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครสิ้นไหน การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ครับดวงชะตานี้ทำตามกฎนะผมเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครบางคนทำกับท่านให้ท่านปกปิดซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงปิดวาจาให้เงียบนะผมใครอยากจะพูดอะไรใครอยากจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาปล่อยไปตามโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของเขานรกขุมใหญ่รอเขาอยู่ นะผมเราสร้างคุณงามความดีอย่างเดียวอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเขาเรียกว่าส่งกำลังเสริมส่งเสบียงให้กับท่าน ท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆมีพลังต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200 บาทเท่านั้น ครับส่งคลิปให้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่นามสกุลเอาวันเดือนปีเกิดขอให้ท่านช่ำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ ชาวราศีกรกฎจะได้เผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่เต็มไปด้วยความหมาย ดวงดาวมาบรรจบกันในรูปแบบที่สร้างพลังงานพิเศษให้กับคุณ นำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบททดสอบที่ต้องใช้สติปัญญา และความอดทนในการรับมือ ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ เปรียบเสมือนเกลื่อนลูกใหญ่ที่กำลังพัดพาเข้ามา บางครั้งอาจรู้สึกว่าถูกกระแทก แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะโต้เคลื่อนอย่างชาญฉลาด คุณจะพบว่าตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้ไกลกว่าที่คิด ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ พลังงานแห่งความท้าทายกำลังเคลื่อนเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณอาจพบว่าภาระความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นอย่างกระทันหัน หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชา มีแนวโน้มที่จะมอบหมายโปรเจกต์สำคัญให้คุณรับผิดชอบ หรืออาจเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่ผู้อื่นทำไว้ไม่สำเร็จ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพนักงานในแผนกการตลาด เดือนนี้บริษัทอาจได้ลูกค้าใหญ่รายใหม่ และคุณถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าทีม ในการนำเสนอแผนการตลาดที่สำคัญ งานนี้มีความซับซ้อนต้องประสานงานกับหลายฝ่าย และมีกำหนดเวลาที่ค่อนข้างจำกัด ในช่วงแรก คุณอาจรู้สึกกดดัน และไม่แน่ใจว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่ แต่นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ดวงชะตาบอกว่า เดือนนี้คุณต้องอาศัยความภาคเพียรและความละเอียดรอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไร โดยไม่ได้ใคร่ครวญให้ดีก่อน การสื่อสารในที่ทำงานเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง คุณควรชี้แจงและสอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนทุกครั้งก่อนลงมือทำ เพราะความเข้าใจผิดพลาดอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มักจะรับงานมาทำหมดโดยไม่ขอความช่วยเหลือ เดือนนี้ควรเปลี่ยนแนวคิดนี้ การแบ่งงานและมอบหมายหน้าที่ให้เพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ดี สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำงานประจำมานาน อาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น แต่โอกาสนี้จะมาพร้อมกับความคาดหวังสูงจากผู้บริหาร คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุ้มค่ากับความไว้วางใจที่ได้รับ ส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพ เดือนนี้อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่สุด ควรรอให้ผ่านช่วงกลางเดือนไปก่อน แล้วจังหวะที่ดีกว่าจะมาถึง ด้านการเงิน ระวังรายจ่ายที่ไม่คาดคิด การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะมีความผันผวนค่อนข้างมาก รายได้อาจมีเพิ่มขึ้นบ้างจากโบนัส หรือรายได้พิเศษที่ไม่ได้คาดหวังไว้ แต่ขณะเดียวกัน รายจ่ายก็มีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ดุลการเงินของคุณไม่ค่อยสมดุลนัก สิ่งที่คุณต้องระวังให้มากที่สุด คือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ยกตัวอย่างเช่น บ้านหรือรถยนต์ของคุณอาจมีอะไหล่ชำรุดเสียหายกระทันหัน ต้องเสียค่าซ่อมแซมเป็นจำนวนมาก หรืออาจเป็นเรื่องของสุขภาพที่ต้องไปพบแพทย์และเสียค่ารักษาพยาบาลที่สูงกว่าที่คิด บางคนอาจได้รับข่าวว่าญาติสนิท หรือคนในครอบครัวต้องการความช่วยเหลือทางการเงินอย่างเร่งด่วนทำให้คุณต้องหยิบเงินออกมาช่วยเหลือโดยไม่อาจปฏิเสธได้ ดวงชะตาแนะนำให้คุณวางแผนการเงินอย่างรัดกุมในเดือนนี้ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน และตั้งเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้อย่างน้อย1 ใน 3 ของรายได้ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใหม่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือแกดเจิตที่ดูน่าสนใจ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในตอนนี้ การลงทุนในเดือนนี้ควรเป็นไปอย่างระมัดระวัง ถ้าคุณได้รับคำชักชวนให้เข้าร่วมธุรกิจใด ๆ หรือลงทุนในโครงการที่สัญญาผลตอบแทนสูงลิ่ว อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ใช้เวลาศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง เพราะมีโอกาสที่คุณจะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลงทุนได้ ชาวราศีกรกฎบางคนอาจได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้จากงานพิเศษ หรือธุรกิจเสริม ถ้าคุณมีทักษะพิเศษ หรือความสามารถที่สามารถนำมาสร้างรายได้เพิ่มได้ นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาวินัยทางการเงิน และไม่ยอมให้ความต้องการเหนือความจำเป็น การออมเงินในเดือนนี้อาจดูยากเพราะมีค่าใช้จ่ายมากมาย แต่ถ้าคุณสามารถควบคุมตัวเองได้ คุณจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้โดยไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ความสัมพันธ์ บททดสอบแห่งความเข้าใจ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ต้องเผชิญกับความท้าทายไม่น้อย พลังงานที่หนักอึ่งจากเรื่องการงานและการเงิน อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดและหงุดหงิดง่าย อารมณ์เหล่านี้อาจมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรักโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณอาจพูดจาออกมาแรงกว่าปกติ หรือแสดงความไม่พอใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ปกติไม่เคยสนใจ ลองนึกภาพว่าคุณเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานหลังจากวันที่เหนื่อยล้ามาก คู่ของคุณถามว่าอยากทานอะไรเป็นอาหารเย็น แต่คุณตอบไปอย่างไม่อารี หรือบ่นว่าเหนื่อยเกินกว่าจะคิดเรื่องนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกเบี่ยง และไม่ได้รับความสนใจ หรืออาจเป็นสถานการณ์ที่คู่รักของคุณต้องการใช้เวลาด้วยกันในช่วงสุดสัปดาห์ แต่คุณรู้สึกว่าต้องการอยู่คนเดียวเพื่อพักผ่อน ความต้องการที่แตกต่างนี้อาจนำไปสู่การทะเลาะกันถ้าไม่มีการสื่อสารที่ดีพอ ดวงชะตาแนะนำให้คุณเปิดเผยความรู้สึกตรงๆกับคู่ของคุณ บอกว่าคุณกำลังเผชิญกับความกดดันจากหลายด้าน และอาจทำให้อารมณ์ไม่ค่อยดี ขอความเข้าใจและความช่วยเหลือจากเขา การที่คู่รักของคุณเข้าใจสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ จะช่วยลดความขัดแย้งได้มาก พยายามสละเวลาแม้เพียงเล็กน้อยเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันอย่างตั้งใจ ดูหนังที่บ้าน หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะช่วยรักษาความอบอุ่นในความสัมพันธ์ไว้ได้ ชาวราศีกรกฎบางคู่อาจต้องเผชิญกับประเด็นใหญ่ที่เกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่น การตัดสินใจย้ายบ้าน การวางแผนเรื่องการมีลูก หรือการจัดสรรการเงินในครอบครัว ประเด็นเหล่านี้ต้องอาศัยการคุยกันอย่างจริงจัง ฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างตั้งใจ และหาจุดร่วมที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ อย่าฝืนใจยอมตามความต้องการของอีกฝ่ายทั้งหมดจนลืมความรู้สึกของตัวเอง เพราะในที่สุดแล้วจะนำไปสู่ความไม่พอใจที่สะสมและระเบิดออกมาได้ สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณมีภาระในเรื่องอื่น ๆ มากเกินกว่า จะแบ่งเวลาและใส่ใจกับคนใหม่ได้อย่างเต็มที่ ถ้าบังเอิญได้พบเจอใครที่น่าสนใจ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างช้าๆ และดูว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงความรู้สึกชั่วคราว อย่างไรก็ตาม คนโสดบางคนอาจได้พบเจอคนเก่าที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาในอดีต การกลับมาพบกันอาจกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเก่าๆขึ้นมาใหม่ แต่คุณต้องใช้สติและไตร่ตรองให้ดีว่า ความสัมพันธ์นั้นจบลงด้วยเหตุผลอะไร และสาเหตุเหล่านั้นได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง อย่าเปิดใจให้ง่ายเกินไป เพียงเพราะความเหงาหรือความคิดถึงในอดีต สิ่งที่ชาวราศีกรกฎที่โสดควรทำในเดือนนี้ คือการใช้เวลากับตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบสงบ และเข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น การพัฒนาตัวเองทั้งกายและใจ จะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น และเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง คุณจะพร้อมสำหรับความรักที่ดีกว่าเดิม สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎต้องใช้ความอดทนและความมั่นคงทางจิตใจสูง ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ล้วนมีบททดสอบที่ต้องเผชิญ แต่อย่าลืมว่าความท้าทายเหล่านี้ คือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและฉลาดมากขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎจะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ค่อยๆ เคลื่อนไหวเข้ามาในชีวิต ราวกับกระแสน้ำที่ไหลมาอย่างช้าๆ แต่แน่วแน่พาให้คุณต้องปรับตัว และเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นมากขึ้น พลังแห่งจักรวาลในช่วงนี้กำลังส่งสัญญาณให้คุณมองย้อนกลับไปที่รากฐานของชีวิต ทบทวนสิ่งที่เคยทำมา และเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตนเองและความรับผิดชอบ การงานในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎจะเต็มไปด้วยความท้าทาย ที่ต้องการให้คุณแสดงความสามารถอย่างแท้จริง คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าที่คาดหวังผลงานคุณอยู่ ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณอาจพบว่างานที่ได้รับมอบหมายมีความซับซ้อนมากขึ้น หรือมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจมากกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่ที่ต้องประสานงานหลายฝ่าย ตั้งแต่ทีมครีเอทีฟ ทีมขาย ไปจนถึงฝ่ายบัญชี งานชิ้นนี้จะทดสอบความสามารถในการบริหารจัดการ และการสื่อสารของคุณอย่างแท้จริง หรือหากคุณเป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจได้งานโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูง แต่ก็มาพร้อมกับข้อกำหนดที่เข้มงวด และ deadline ที่กระชั้นชิด สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรักษาความสงบภายในจิตใจของคุณไว้ให้ได้ อย่าปล่อยให้ความเครียด หรือแรงกดดันมาทำลายสมาธิของคุณ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และใช้สัญชาตญาณที่ราศีกรกฎมีอยู่โดยธรรมชาติ ในการอ่านสถานการณ์ และอารมณ์ของคนรอบข้าง การที่คุณสามารถเข้าใจความต้องการของเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานได้ดี จะช่วยให้คุณทำงานได้ราบรื่น และสร้างความประทับใจได้อย่างดี ในช่วงกลางเดือนนี้จะมีโอกาสที่น่าสนใจเกิดขึ้น อาจเป็นการได้เข้าร่วมประชุมสำคัญที่คุณได้แสดงความคิดเห็น หรือได้นำเสนอไอเดียที่คุณตั้งใจเตรียมมานาน ผู้บริหารระดับสูงอาจเริ่มสังเกตเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแสดงออกถึงความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบ อย่ากลัวที่จะยกมือขึ้นรับงานที่ยากขึ้น เพราะนี่คือโอกาสในการเติบโตทางอาชีพของคุณ สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน หรือหาโอกาสใหม่ เดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมที่สุด ควรใช้เวลานี้สำรวจและรวบรวมข้อมูล สร้างเครือข่าย และเตรียมตัวเองให้พร้อม รอจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ด้านการเงิน การจัดการอย่างรอบคอบและการวางแผนระยะยาว การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น รายได้ของคุณจะไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอตามปกติ อาจมีเงินพิเศษเล็กน้อยจากการทำงานล่วงเวลา หรือโบนัสจากผลงานที่ผ่านมา แต่คุณอาจรู้สึกว่าเงินมีไม่เคยพอ เพราะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องซ่อมรถยนต์ที่เสียกระทันหัน หรือต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลสำหรับสมาชิกในครอบครัว หรืออาจมีงานเลี้ยงงานแต่งของเพื่อนหลายงาน ที่คุณต้องไปร่วมแสดงความยินดี สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเงินออกไปเร็วกว่าที่เข้ามา ดังนั้นการวางแผนการเงินและการจัดลำดับความสำคัญของรายจ่ายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเดือนนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทบทวนบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณ ลองนั่งดูว่าเงินของคุณไปไหนบ้าง มีค่าใช้จ่ายประจำใดที่สามารถลดหรือตัดออกได้บ้าง การออมเงินเป็นสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยในแต่ละเดือน แต่เมื่อสะสมไปในระยะยาวจะกลายเป็นหมอนรองที่ทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากคุณกำลังคิดจะลงทุนในหุ้น กองทุน หรือสินทรัพย์อื่นใดก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยที่คุณพร้อมจะเสียได้ อย่าลงทุนด้วยเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตาม หากคุณคิดจะลงทุนในตัวเอง เช่น เข้าคอร์สเรียนเพื่อพัฒนาทักษะ ซื้อหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้ หรือลงทุนในอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นถือเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะส่งผลดีต่อรายได้ของคุณในระยะยาว มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินคืนจากที่ที่เคยให้ยืมไว้ หรือได้รับค่าตอบแทนจากงานพิเศษที่เคยทำไว้ เงินก้อนนี้แม้จะไม่มาก แต่จะช่วยบรรเทาภาระทางการเงินของคุณได้ในระดับหนึ่ง ควรนำไปใช้อย่างชาญฉลาด อาจแบ่งไว้เป็นเงินออม ส่วนหนึ่งใช้ชำระหนี้ถ้ามี และอีกส่วนหนึ่งสำหรับใช้จ่ายตามความจำเป็น ด้านความรัก การเปิดใจและความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชีวิตความรักของคุณ แม้อาจไม่มีความรักฟ้าผ่าที่เข้ามาอย่างกระทันหัน แต่คุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจ และอาจพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต โอกาสในการพบปะผู้คนจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมทางสังคม งานเลี้ยงของเพื่อน หรือแม้แต่ในที่ทำงาน คุณอาจสังเกตเห็นว่ามีคนคนหนึ่งที่เริ่มให้ความสนใจคุณมากขึ้น อาจเป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยคุยกันแค่พอเป็นพิธี แต่เดือนนี้เริ่มหาโอกาสมาคุยได้บ่อยขึ้น หรือชวนออกไปรับประทานอาหารด้วยกัน หรืออาจเป็นคนที่คุณรู้จักผ่านเพื่อนคนกลาง แล้วเริ่มมีการสนทนาผ่านข้อความหรือโทรศัพท์กันบ่อยขึ้น สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจและให้โอกาสคนคนนั้น อย่าปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัวจากประสบการณ์เก่าที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎมักจะมีกำแพงป้องกันตัวเองค่อนข้างสูง ใช้เวลานานในการเปิดใจให้ใครเข้ามา แต่เดือนนี้จักรวาลกำลังส่งสัญญาณ ให้คุณลองผ่อนคลายและให้โอกาสความรักเข้ามาในชีวิต อย่างไรก็ตาม อย่าเร่งรีบเกินไป การสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงต้องใช้เวลา คุณไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่หรือไม่ ในช่วงแรกให้เวลากับการเรียนรู้และทำความเข้าใจกัน สนทนาแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ ดูว่าคุณกับเขามีความเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน มีเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกันหรือไม่ ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร่วมงานพรีเวดดิ้งของเพื่อน แล้วได้รู้จักกับเพื่อนของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว คุณสองคนคุยกันสนุก มีเรื่องให้คุยกันเยอะ หลังจากนั้นก็เริ่มติดต่อกันผ่านโซเชียลมีเดีย นัดกันไปดูหนัง ไปทานข้าว และค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์ที่อาจพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะได้รับการทดสอบในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะมีปัญหาใหญ่โตอะไร แต่อาจมีเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความไม่พอใจ ปัญหาเหล่านี้มักมาจากการสื่อสารที่ไม่เพียงพอ หรือความคาดหวังที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องการให้คู่ของคุณใช้เวลากับคุณมากขึ้น แต่เขากำลังยุ่งกับงานหรือภาระหน้าที่ส่วนตัว คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้เวลาและความสำคัญกับคุณเหมือนเดิม ในขณะที่เขาคิดว่าเขากำลังทำงานหนักเพื่ออนาคตของทั้งสองคน นี่คือตัวอย่างของความเข้าใจผิดที่เกิดจากการไม่ได้นั่งคุยกันอย่างจริงจังและตรงไปตรงมา สิ่งที่คุณต้องทำคือ เปิดใจและพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างตรงไปตรงมา บอกความรู้สึกของคุณออกมา แต่ในลักษณะที่ไม่กล่าวหาหรือโจมตี ใช้ประโยคที่เริ่มต้นด้วย ฉันรู้สึก มากกว่าคุณทำ เพราะมันจะทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกถูกโจมตี และเปิดใจรับฟังมากขึ้น พยายามเข้าใจมุมมองของคู่ด้วย บางทีปัญหาที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ อาจเป็นแค่การเข้าใจผิดง่าย ๆ ที่แก้ไขได้ด้วยการคุยกัน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทำความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากคุณทั้งสองผ่านพ้นความท้าทายเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ไปได้ ความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น และมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ลองหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งสองคนชอบ อาจเป็นการไปเที่ยว ไปดูหนัง ไปทานอาหาร หรือแม้แต่แค่นั่งคุยกันที่บ้านในคืนที่ไม่มีใครรบกวน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข หรือมีปัญหาใหญ่ ๆ ที่คุรุ่นอยู่ เดือนนี้อาจเป็นเวลาที่คุณต้องนั่งคิดอย่างจริงจังว่า คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ และมันสามารถให้สิ่งนั้นได้หรือไม่ บางครั้งการตัดสินใจที่ยากลำบาก กลับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎต้องใช้สติปัญญาและความอดทน ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินหรือความรัก ทุกอย่างต้องการความสมดุลและการวางแผนที่ดี จงเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้สัญชาตญาณที่ดีของคุณ และอย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจของคุณเองด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมที่ชอบ และอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับ